สวัสดีครับ นี่คือรายการ Volkswagen Channel วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Foreign Legion กับใครก็ไม่รู้นะครับ
อ้าวโอ้โหโอเค
กับคุณว้านะครับ
โอเคครับคุณดูชื่อผม
ขอทราบชื่อ Channel คุณด้วยครับ
หน่อย
ไม่ได้ตั้งเลย
วันนี้ไม่มีครับจะไม่ได้ตั้งจบ
โอเค งั้นเราไปเลยนะ
โอเคครับ
เรียบร้อย
โอเค เราเริ่มเกมได้
Help Save Us อาร์ตอาร์ตจะดูจอพี่ไหม
ฮะไม่เป็นไรพี่ แชร์กันไปเลย
วันนี้เรามา cast เกมครั้งแรกกันนะครับ
เดี๋ยวรอ part สองนะ
เป็นครั้งแรกครับแค่เกมครั้งแรกการเป็นไข้
เดี๋ยวรอ part สอง
ครั้งนี้เรามากันสองคน เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมากันสาม
เดี๋ยวผมจะไปแจมมั่งคราวหน้า
ใช่ เดี๋ยวเกมเมอร์ขั้นใหญ่จะมาแจมเรา
โอเคครับครั้งนี้ได้ปืนกลมาถือว่าโชคดีมาก เพราะปกติเล่นมา
กระสุนหมด <laughs> ว้า
เล่นเกมนี้มาเพิ่งได้ปืนกลมาครั้งแรกนะเนี่ยที่ได้กระสุน
ผมรู้ว่าคุณชอบกินไก่ ยิงแม่ง
เฮ้ยอย่ายิงมันปืนกระสุน
กูรวยพ่อแม่กูรวย
โอ้เสียงปืนกระหน่ำมากเลย
เฮ้ยได้กระสุนมาเมื่อไหร่วะทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ยเฮ้ย ผมไม่ดูป้อมนะแต่ผมเป็น backup นะ
ลาดแย่งลาด
แล้วผม backup ให้
อะไรครับคุณวา
ผม backup ให้ครับผมจะไปยิงหลัง
โอเคแล้วทำให้ก็ดี
คนเปิดซีคลิปแรกผม
เปิดซิง
เปิดซิง
ใช่นี่คือคลิปเปิดซิงไง
ก็นี่ไงคุณเอาคลิปแรกผมไปเนี่ยคลิปแรกในชีวิตผมเลย
จะบ้าไปแล้ว
เอาพวกกันเลย ปืนลั่น
แป๊บนึงนะครับ เสียงดังไปหน่อย
ปืนลั่นปืนลั่นไปกดปุ่ม control แล้วเผลอลั่น นี่เมื่อกี้ยิงไก่ตายไปตัวบาปป่ะ
แล้วก็จะคิดเลย
<coughs> อ้ายลูกหมด
หวานหนูป่ะโอ้
อุ้ยโดนซัดเป็นชุดเลยใครยิงวะอ๋อเห็นแล้ว
ไม่ใช่กูแล้วกันนะระเบิด เกือบโดน
อุ้ยอุ้ย
ว้ามึงยิงกูไหมอ่ะ เฮ้ยคำหยาบไม่ได้ใจดี
คุณเล่นโหมดอะไรเนี่ย
เวฟไง
มีจับเวลาด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน มันจะจับมั้งว่าเราอยู่ได้นานแค่ไหนอ่ะ
เห็นมันจับว่าเราใช้เวลากี่นาทีด่านนี้
ใช่ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นเลย
ประมาณนั้นเลยครับ
จะได้คนหนึ่ง ตัวระเบิดด้วยนะ
โดนเนี่ยระเบิดอ่ะ
เดี๋ยวพี่แคสเสร็จพี่มาดูที่เฟซนะ
โอเค
ดูหมดนี่คือเสียงครับ
คุณว้าครับข้างหลังเดี๋ยวผมไปจัดการให้ข้างหลังอ่ะ
โหคุณเอาให้ผมเป็นปืนพกปืนบกปืนกระบอกเดียวบวกเนี่ยนะคุณใช้อะไรคิดเนี่ย
ใช้สมองเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวนี้ปืนพกผมมีปืนพกผมยิงไม่ทัน
เออ คิดออกละ ไออ้นมันแต่งภาพเก่งใช่ไหมงั้นพี่ก็แต่งเป็นให้มันแต่งแบบเขียนเป็นช anel พี่เลยโอ้
เฮ้ยว้า
ฮะ
ตาย
ฮะ
ไม่รู้อยู่ดีก็โดนระเบิดตาย
ไอ้เหลืองๆคืออะไรอ่ะ
ตายเบย
โอ้วะ เปิดมา โอ้โห
โอ้ยกระสุนไม่มีทำไงดี
แล้ว ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ไม่มีอะไรจะเสียแล้วมาเลย มา เก่งมาจากไหนฮะ เอาละครับ วันนี้
ตัวหนึ่งตัว
อันนี้เราเว็บเอาเว็บใหม่แล้วอ่ะ
เว็บสองครับ
สองแล้วเหรอโอเค เดี๋ยวเราเอาสักเกมหนึ่งนะ
กระสุนไม่มีอ่ะ
พออัดแล้วก็ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่เลยนะเนี่ย
อุ้ยบ้านเอ้ยไม่ใช่ป้อมจะพัง
เอ้ยป้อมจะพังแล้วโอ้โห
อุ้ยสังเกตป้อม
อ้าวแล้วทำไมคราวนี้ถึงไม่มีอะไรให้เก็บเลยอะ
นั่นดิครั้งที่แล้วเราเล่นเรามี
ไม่หมดแล้วกันนะ
โหมดเวฟ
กดเว็บ
มันจะมีแบบว่าให้เก็บช่วยเลือดป้อมอะไรเงี้ย
โตกระป๋อเหรอ
ใช่มันจะมากันเต็มเลยอะ
อันนี้มีอะไรเลยกระสุนก็ไม่ให้
คล้ายๆว้ากระสุนหมดโอ้โหวิ่งแม่ง
หมดเหมือนกันหมดตั้งแต่เริ่มแล้ว เฮ้ยไอ้ระเบิดไอ้ระเบิดระเบิดว่าแล้ว
ป้อมพังหรือยัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแน่
ไม่ ตอนนี้ผมไม่ห่วงคุณว้าแล้วครับผมห่วงป้อม รับป้อมยิ่งกว่าชีวิต
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ผมยอมตายแทนป้อม
ระเบิด ยอมตายเพื่อป้อม
ยอมตายแทนป้อม ผมรักคนชื่อป้อม
เฮ้ยไม่เกี่ยว
กรรม
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวแฟนด่า
เอช็อตไปหนึ่งนัด เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังอ่ะ
อู้ตีไก่หัว
เฮ้ยพลาดได้ไงวะ
ทำให้ช็อตโคตรเท่เมื่อกี้
ผมว่าผมเดินไปหาเก็บกระสุนเนี่ย
นี่กระสุนให้เก็บไง
เผื่อจะมี
ไม่มีของตกเลย
มันไม่มีมันคนน้อยหรือเปล่าหรือยังไงไม่น่าจะเกี่ยวหรอก
เงียบเลยงานนี้ รักป้อมชีวิตผมรักคนที่ป้อมมาก
เฮ้ย
นักแสดงชาย 5 อันดับนักแสดงชายที่เซ็กซี่ที่สุดบนแผ่นฟิล์มประจำปี 2013
มันอยู่ไหนวะโอ้โห
โอ้ยไปกิฟแรกแต่นั้นเราเป็นไข้น่าสนใจมาก
ผมแหลกนิดหน่อยนะครับผมแหลกนิดหน่อยนะครับผมอาจจะ ไม่ แล้วก็เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
เฮ้ยไอ้โหมดนี่หมายถึงว่าเราจะสามารถรักษาป้อมได้กี่นาทีหรือเปล่าโหมดเนี่ย
ใช่ก็ประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นเลยอ่ะ
ตาย ตายสถานเดียว
คือเสียงผมอาจจะเบานิดนึงนะครับผมไม่ได้ใช้ไมค์ผมใช้ไมค์จากโน้ตบุ๊กเอาเลยเพราะว่า
ใช่เพราะว่าไม่อะผมโดนมีคนขโมยไปครับอยู่ดีแม่งใส่กระเป๋าผมไปแม่งก็ไม่คืนด้วยแม่งก็
นั่น
ลืมเอาคืนครับลืมเอาคืน
เงียบเลย
แล้วมันเสียงมันเกมมันจะดัง
ใช่แล้วทิ้งไมค์ไว้ผมจริงๆผมก็มีนะหูฟังเป็นไมค์แต่ไม่ใช้
นูบ
เออเก็บตังค์มาซื้อหูฟัง
เออใช่อาร์เราซื้อใหม่กัน
โอเคผมจะซื้อของเลเซอร์
ใช่เลเซอร์ คุณจะบังทำไมอ้อยอื้อหือเรียบร้อย
<coughs> ตายดิจิตอล อุ้ยอุ้ยคุณเป้านิ่งคุณเป้านิ่ง
อือหือโอ้ย RPG RPG
คุณเป้านิ่งนะ โอ้โห แค่ RPG มันแค่ RPG ยิงเอาโอเวอร์อ่ะ
อ้าว ฉัน fail
พรุ่งนี้พวกพี่ไม่ไปโรงเรียน
ไม่ได้ไป
ไม่ไป
โอ้เซ็ง
โอ้ว่าได้เงิน 9,000 เนี่ย เอาต่อไหมเอาสักเกมหนึ่ง
ไม่มีเพื่อนไปเลย
ว่าเอาต่อไหมสักเกมหนึ่ง
เออคราวนี้เร็วดีเนาะ
เอาสักเกมหนึ่งไหม
พี่บีคบกับพี่แพรวทำไมมันต้องมาชอบผมด้วยวะ
เอาละครับคุณโฟกคุณเอาเลยครับ
ขอระบายในคลิปหน่อย
เอาเลยนะวะต่อเลยนะ
รีบครับผมกดรีบก่อนนะครับ ผมขอไปอัพตัวละครนิดหน่อยเดี๋ยวแล้วกัน
ฮะ โอเคไปด้วย
โอเคแล้วค่อยกลับมาสร้างห้องกันใหม่สักแป๊บ
เฮ้ยมันต้องสีเฮ้ย jungle ไม่เอาแค่นี้ก็พอแล้ว เออนี่แหละ เออซิก ฮะซิก
ซีน็อต
เดี๋ยวเวลา hardcore แล้วกู ว่าอย่าคุณอย่าลืมไปซื้อกระสุนปืนนะ
เนื้อของผมมันเบอร์เพราะอะไรก็ไม่รู้นะ
เหมือนเดิมอีกแล้วเหรอ
เบอร์อีกแล้วเบอร์แค่ตัวอักษรอ่ะ
ว้าผมไม่ซื้อเลยนะว้าผม
ชีวิตมัน โอ้ย
ว้าครับ ว้าครับ ผมไม่ซื้ออะไรนะผมซื้อแค่กระสุนช่วงนี้
แป๊บนะแป๊บแป๊บแป๊บขออัพกระสุนอีกแป๊บนึง
อาร์ตว่าแต่วันนี้อาร์ตนอนกี่โมงอะ
เดี๋ยวก็ไปแล้ว
ว้าผมสงสัยว่าทำไม map ที่3มันสร้างไม่ได้
จะยังไม่สาย
เรียบร้อยแล้ว
เรียกคนนอนดึกเว้ย
มาว้ามา
มา
จัดการ
ไปสร้าง
ผมสร้างแล้วอ่ะว้าว
โอเค ด่านเดิมด่านเดิม
อาร์ ตวันไหนว่างก็บอกนะเดี๋ยวเล่นด้วยกัน
วันจันทร์วันอังคารอ่ะ
โอเค มา
เลิกเรียนอ่ะกลับบ้านพร้อมกันไง
ว้าพร้อมแล้วนะ
โอเคครับไปเลยครับ
Let's go
Baby talk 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 talk
ไอ้นี่ก็ติดคลิปพี่ออยไปไกลเลย เอาละเตรียมตัว
Go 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 go
ไม่ต้องโกเลยครับคุณพ่อฐาน
ไอ้เหี้ย
เอางี้ดีกว่าเรามาผัดกันพ่อฐานคนละเวฟโอเคไหม คุณเริ่มก่อน
มีรูปอาร์ตั้งแต่เด็กๆเลย
คิวไปแล้วหนึ่ง
พอเราไม่กับผมว่าคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยผมอยู่หลังตลอดเวลา
ก็นี่ไงเดี๋ยวถ้ามาเริ่มเมื่อไหร่คนละเวฟเนี่ย
ไม่ตายวะ
ตัวไหน มันจะมีตัวถึกอยู่ไอ้พวกระเบิดจะถึก นิดนึง
ไม่มันยิงไม่เข้ายิงโดนระเบิดไปไม่ระเบิดข้างหลัง
แล้วอีกคนนึงอ่ะอยู่ไหน
ตอนนี้ในห้องมีกี่คน
ฮะมีกันสองคน เฮ้ยว้าโดนระเบิดโอ้โหเละเลย
อะไรเละผมไม่เละป้อมมาเละ
อามาไป
ไปเป็นจุน
เอาเว็บนี้คุณนำหน้าเดี๋ยวผม พอฐานเอง เกิดเจออะไรดีๆก็
เป็นจุนก็เล็กดิจุลินทรีย์
ถ้าเจออะไรดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟัง
ไม่ยินมุกนี้ละเมื่อกี้มุกแม่งแปลกมาก
คนละเรื่องนะพี่ ยิงอยู่ด้านหลังทุกทีเอ้ยว้าระวังโอ้โหลืมพูดไม่ทัน
ไม่กลัวครับผมไม่กลัวระเบิด
เฮ้ย มันมาข้างหลัง ยอมโดนแผ่นป้อม
โอ้ถ้ามีกล้องวิดีโอนี่มันเลย
ทำไมอ่ะ
ได้ถ่ายเรื่อยแบบสัจจะแน่เอาร้านนี่ไปติดอันดับไปติดอันดับเลย
อ้าววะคุณเอาคุณไปเก็บเราเลือดมาเหรอ
ฮะ
คุณเก็บเราเลือดมาเหรอ
เก็บอะไรไม่เก็บไปเลย
อ้าวทำไมเมื่อกี้มันมีเลือดเพิ่มขึ้น
มาคุณมาอยู่หลังเอ้ยคุณมาอยู่หน้า
มาอยู่หลัง
ผมอยู่หลังอ้าวผมอยู่ข้างหลังอีกแล้วเฮ้ยบ้า เฮ้ยอ๋อแล้วทำไมถึงเลือดเพิ่มวะผม เวล5แล้วคุณเวล5ยังอ่ะ
ไม่ห้าแล้วสี่
เฮ้ยข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะมันจะมา
แค่ตัวเดียวเองไม่ต้องคิดมากแม่งไม่ใช่ตัวระเบิดหรอก
ไม่ต้องคิดมากอ่ะแต่มัน
เฮ้ยเคยเดินออกไปแล้วเดินออกไปตู้มเดินไปกลายเป็นโก้คันเลย
อันเงี้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ดักไว้แล้ว
เรียบร้อยแต่ข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยเมาส์ใช้ยากอ่ะไม่ใช่เมาส์ที่ใช้อยู่ใช้ลำบากว่ะ
แม่ ในเด็ก
ว้าครับมันเดินไปแล้วว้า นั่นแหละโอ้โหโดนไปแล้วอีกหนึ่งดอก
ไม่ใช่คือไม่ใช่เมาส์ที่ใช้อยู่ปัจจุบันมันเลยใช้ยากมาก
โอ้โห คุณว้าครับ คุณว้าครับ
ครับ ครับ
กฎของเราคืออะไร รักป้อมเท่าชีวิต
นี่นะครับ ผมรักป้อมครับผมรักป้อมมาก
ผมรักป้อมมากครับ
ไม่มีใครรักผมไม่รักใครเท่าป้อมอีกแล้ว
ป้อมอันนี้ก็ป้อมพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
เปล่าป้อมเอาป้อมที่ตัดผมเราเมื่อวันนั้นน่ะ
อ๋อมันป้าป้อมถุย
อ้าวเหรอโอ้โหไม่รู้เลยเนี่ย
เฮ้ยขอแป๊บนะแต่โอ้ไม่ทันแล้วจะแกะไม้แล้วไอ้จะแกะไอ้นั่นนั่นหน่อย อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ เฮ้ยคุณต้องอยู่หลังเลยเหรออันแบบเนี้ย
ไม่ต้องแล้ว ว้า นี่มัน The Walking Dead เลยบอกว่าเนี่ยมากัน
เออ
เนืองแน่น
เฮ้ยมีกล้องวิดีโอเปิดอินฟราเรดได้นะใช่เลยอ่ะ
ไอ้นั่นมันเอาละพี่
นี่เนี่ยถ้ามันมีลูกซองปืนกลแล้วก็ไรเฟิลนะ
ว้าครับป้อมจะพังแล้วว้าครับ
ผมยิงตัวหน้าอยู่คุณก็โอ้โหคุณไปไหน
วิ่งอยู่ วิ่งอยู่โอ้โหมันมากันแล้วเนืองแน่น
ผมยิงตัวหน้าอยู
ตูม่ ตูมแน่นอนนั่นไงเรียบร้อยเลยป้อมพัง
ไม่พังไม่พังป้อมเลือดเต็มอยู่
โอ้โห ไม่พัง
ฮะ
โอ้โห แอบตรงนี้ได้ไหมเนี่ย อ่ะ ว่าเดี๋ยวคุณกับผมเฝ้าตรงนี้เลยไม่ต้องไปไหนแล้ว
เขาป้อม โอ้ยมือแข็งอ่ะ
ไม่คือเราอยู่กันสองคนเราทำอะไรไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
ไอคนที่สามนั้นมามันจะเป็นตัวล่อได้
โหต้องให้ผมไปแจม
ใช่ก็คือต้องให้แบบว่าอาร์ตมาล่ออย่างเงี้ยคืออาร์ตไปตายนำอ่ะ
ให้อาร์วิ่งออกไปแล้วก็ถอยเอ้ยไม่ใช่
โอ้มาเหอะได้หมดอ่ะ
ให้อาร์วิ่งออกเดินไปข้างนอกแล้วบอกว่าตัวดำตัวดำตัวดำอ่ะ
ที่ว่าติว งั้นขอลิงก์เกม
น่ะรอให้เป็นแน่เลย
งั้นเดี๋ยวทิ้งลิงก์เกมไว้ในเฟซเอ้ยเดี๋ยวพี่โฟกส่งมาในเฟซ
มันมีใครจะออก ไว้ด้วย เฮ้ยมันดักหน้าป้อมอ่ะ
เกมอะไรเหรอ
ลิงก์เกมอ่ะ
เกมไหนเกมเนี่ยเหรอ
อ่ะฮะ
โอเค
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วไอ้ตายแล้วเออ
ต่อไป
กระสุนผมหมดอ่ะคุณวะ
ตายแล้ว ยัง
ผมเห็นตายเลยทำไมผมอึดอ่ะ
ไม่ต้องตายอีกนานเท่าไหร มันมีกันมากมันไม่สังเกตขอให้ชอนเถอะ
แค่ชอบตรงๆ โอเค
ยังไม่รู้
อาร์ตครับ
ฮะ
เอางี้ก็ได้ก็เดี๋ยวพี่ใส่แฟลชไดรฟ์ไปให้เพราะเกมตัวเกมมันแค่100 กว่าเมกเอง
ร้อยกว่าเมก
แต่ภาพนี่โหระดับสวยงามใช้ได้
จริงอะ
มันปรับระดับภาพได้ด้วยแหละ
ปรับได้พี่ปรับปุ๊บ
นี่อยากตบปากตัวเองอ่ะพูดเร็วเกินไปคนฟังไม่รู้เรื่อง
ปรับไฮ
จำไว้ละครอ่ะพูดช้าๆชัดๆ
Battlefield 4 ออกมา
ว้าครับมีกระสุนปืนไหมครับ
ไม่มีครับผมมีผมให้คุณแล้วล่ะ
พกหมดแล้วอ่ะไอ้ปืนนี่หมดแล้วอ่ะ โหนี่อันนี้ขนาดว่าปืนกลไปซื้อกระสุนมาแล้วนะเนี่ย
มีเดฟไหมครับ
ซื้อมาแล้ว100 กว่านัดมันก็หมดอ่ะ
ผมซื้อมา3 นัดอ่ะ
เฮ้ย งานเกมว่ะพี่
ฮะ
มีงานเกมไว้ XQ โฮส
อ๋อนั่นเหรออันเกมเหรอ
บาซูก้าบาซูก้า
อ๋อคุณว้ามันจะมีนี่ด้วยเห็นไหมที่ว่าคือ
วัน อาทิตย์พี่วันอาทิตย์ที่6
เห็นแล้วเห็นแล้ว
คุณว้าคุณคุณเห็นป้อมเราไหมข้างล่างอะ ที่มันเขียนว่าเลือดหมดแล้วถ้าเกิดว่าเลือดหมดแล้วอะแล้วมันจะมีตัวเลขอะ25ผู้คนหรือเปล่า
อ๋อนั่นคือจำนวนคนที่เราตายแค่นั้นหรือเปล่า
ก็คือแบบว่าคือถ้าเกิดว่าเลือดป้อมหมดอย่างเงี้ยมันจะเข้าไปฆ่าคนได้อะ ประมาณนั้นปะ
โอ้ยมือแข็งไม่ไหวแล้ว
เพราะผมก็ไม่รู้อ่ะเกมนี้เล่นได้ไม่เคยนานเท่าไหร่หรอก
จริงๆนะให้ผมพูดความจริงป่ะ
เพิ่งจะมาเล่นแบบโคออฟกัน
เกมนี้ผมไม่เคยเล่นเลย
เคยผ่านหูผ่านตามาบ้างเกมนี้
ไม่เคยนะไม่เคยเล่นเกมที่มันเบาๆอย่างยกเว้นเซนดี้ทับบี้ หรือว่าคนสร้างเดียวกันกับเซนดี้ทับบี้เกมเนี้ยเพราะว่าจากการภาพอะไรแล้วมันเหมือนกันนะ
ไม่เหมือนคนละแบบกันเลยเดี๋ยวนี้พี่รู้สึกว่าจะเป็น
ไม่ใช่แบบไม่ใช่ภาพหมายถึงว่าตอนเข้าเนื้อหาเกมอะไรเงี้ย
ไม่หรอกมั้งโอ้ยคุณว่านี่มันมา
คุณผมเหมือนผมเล่น Walking Dead อ่ะไอ้ไม่ใช่ Left 4 Dead อ่ะ
โอ้โหผมต้องไปช่วยคุณป๊อปอาหาร คุณว่าครับ
ป้อมป้อมป้อมรักป้อมด้วยชีวิต
คุณว่าครับ คุณว่าครับเหลือผู้เหลือรอดแค่7 คนนะครับ คือเสียงผมอาจ
ถ้ามี 4คนแล้วมีลูกซองปืนกลไรเฟิลนะ
คือ ผมไม่รู้นะว่าเสียงจะดังดังบ้างเบาบ้างอะไรไม่รู้นะครับผมต้องอภัยด้วยเพราะว่าผมต้องใช้ ไมค์จากโน้ตบุ๊กล้วนๆ
เพราะว่าหูฟังกับเพื่อนมันยืมไปแล้วก็ไม่คืนครับ
มันนั่นแหละครับเอาไป
ใครครับ
ว่าผมว่าเราคงสู้มันไม่ได้แล้วแหละ
ไปคุกเข่า ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าคิด
ขอร้องเหรอขอร้องเหรอ
นึกถึงบีเบอร์ไม่ก็คุณเจตอุดมนะครับ
เฮ้ยนัดเดียวเลยอย่างเงี้ยนัดเดียวเลยมีกำลังใจแล้ว
พรุ่งนี้ไอ้จีโดดเรียน
ใคร
ไอ้ฟุกอะ
อ๋อไอ้ฟุกเหรอพี่ไม่ชอบมันเลยฟุกอ่ะ
ฟุกนี่นะไม่ใช่ฟุกม.2นะฟุกม.1
ผมครับคุณดูแมป
โอ้ยคุณว้าครับคุณดูด้วยครับ
คุณดูแมปครับคุณดูในแมป
โอ้โหนี่มันสมรภูมิชัดๆ
อุ้ยถ้าเป็นคนจริงผมว่าผมตายตั้งแต่2 นาทีแรกที่มาเข้าเกมแล้วล่ะ
เอาล่ะคุณว้าครับคุณจะพึ่งนอกเรื่องครับตอนนี้
คุณยังมีชีวิตอยู่ไหม
ฟิวอะไรดึงดึงเอาไม่ใช่แล้ว เอาว่าแต่เวฟเอาคุณว้าครับเวฟนี่ใช่แบบว่าทำให้สุกหรือเปล่า
อุ้ยไมโครเวฟ
อ้าวก็เวฟไง
เฮ้ยเหนื่อยหนาวะรำคาญ
มันยังเหลืออยู่หนึ่งอ่ะ อ้าวตายแล้ว
อย่าเรียบร้อยแล้ว
ทำได้ไงอ่ะคุณมีปืนเลยเหรอ
เดไลซิ่ง
โอ้ยอะไร อีกันเองเลยดีไหม
อ่ะไม่จบอีก มา คุณว่าครับเราอยู่ได้9 นาทีครึ่งแล้ว
ฟิลนิ่งฟิลนิ่งปุ๊บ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 เฮ้ยวิ่งบิลลี่พี่ไอ้คิสอีคิส
โอ้โหมันมากันแบบนี้
รู้ว่าผมเห็นเกมนี้ผมนึกถึงเกมอะไร
เกมอะไรครับ
Call of Duty Modern Warfare 3
คุณ ก็แบบคุณไม่ดูอ๋อเฮ้ยระเบิด
สมรภูมิรบเหมือนกันเป๊ะแต่ยกเว้นตัวละคร
โอ้ยผมไม่ค่อยได้เช็คผมไม่ค่อยได้ดูแมปนะครับ ก็เลยอาจจะตกใจอยู่บ้างโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ความรู้สึกเหมือนกับที่ผมถือระเบิดเวลาในเกม Left 4 Dead เลยมันจะมาลุมอย่างนั้นเลย
โอ้โห
อย่างนั้นเลยครับ ระเบิดไม่สะเทือนเราไฟ
ทำไมป้อมไม่แตกที
มันจะเล่นได้จริงวะเขาที่โค้ด
เล่นได้แน่นอน
ลองโหลดมาเล่นดิ
เย่ผ่านแล้วครับคุณว้า เย่
ไม่ผ่านได้
3 ดาวนี่แหละไม่ใช่ได้หรอก
โอ้ยมือแข็งนาน
มือแข็ง
อะไรแข็งนะครับ
มือนั่งอยู่ห้องแอร์หนาว
อ้าวคุณอยู่ห้องไหนอ่ะ
ฮะ
คุณอยู่ห้องไหนไหนห้องไหน
ห้องนอนผมสิครับ
อ๋อ ผมรู้ว่าคุณไปทำอะไรสวิงกิ้งอยู่ข้างบนชั้น3
อ๋อเปล่าก็นอกจากนั่งเล่นมีคู่กับ sister แค่นั้นนะครับ
18 บวกใช่ไหม
ที่ไหนนะครับเกม PSP
เชื่อก็เชื่อ
เชื่อดีแล้วก็บิ๊กคูโปรเจกต์วีว่าเลยครับ
อ้าว คุณว่าครับ
ครับ
มันไม่มา อ้าว
อีกแล้วอีกแล้ว
ตรงนี้อีกแล้วนะครับ
มันอีกแล้วเหรอ
เอาถ้างั้นเรา
จบ
ขอจบ2เกมนี้ไว้ก่อนเลยนะครับผม
แล้วคราวหน้า
ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอลาไปก่อนสวัสดีครับช่วยกันคอมเมนต์และ Subscribe หน่อยนะครับผมขอบคุณมากครับ